สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Exile นะครับ วันนี้ช่องของเรามีสมัครสมาชิกเข้ามาแล้วนะครับ ใครที่สนใจอยากจะสนับสนุนช่องเนี่ย ก็สามารถกดสมัครสมาชิกได้ผ่านทางลิงก์ด้านล่าง หรือกดตรงสมัครสมาชิกด้านหลัง Subscribe นะครับสำหรับสิทธิพิเศษเนี่ยสมาชิกจะได้ดูวิดีโอที่ผมทำไว้ก่อนใครนะ และยังสามารถจอยเกมได้ระหว่างไลฟ์ด้วยครับ ถ้าเกมนั้นมันจอยได้นะ ถ้าไม่ใช่เกม single player นะครับ ก็จอยได้นะครับ แต่ก็มีจำนวนจำกัดนะครับจำนวนที่จำกัด และสิทธิพิเศษอื่นๆ อีกมากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น add Steam หรือว่าแชทส่วนตัวใน Steam นะครับ ขอบคุณครับ เรียบร้อยละ ตอนนี้มีคนหน้าเขียวแล้วหนึ่ง ไม่แปลกใจเลย <laughs> ผมไม่แปลกใจเลยสักนิดเดียว <laughs> ที่เขาจะหน้าเขียวนะ โอเค ทีนี้เราจะต้องมา ตอนนี้ผมทำตามแผนแล้วคือเข้าถึงทุกอย่างเข้าถึงน้ำแล้วก็เข้าถึงเทคโนโลยี ทีนี้เราจะต้องมาคิดถึงว่าเราจะเอา farm พิบไว้ตรงไหนดี ผมมองว่าข้างบนเนี่ยน่าจะคุ้ม ถ้าเราอยากให้มันสวยเนี่ยเราก็ต้อง ยังห่วงหน้าตาอีกเหรอแน่นอนไม่น่าขุดตรงนี้เสียดายมุมนี้จัง ถ้าเราขุดไปแบบเนี้ยปุ๊บ มัน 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 เอาเป็นว่าเก็บไว้ก่อนแล้วกัน เป้าหมายหลักของเราในตอนนี้ก็คือเราเข้าถึงน้ำแล้วเราต้องการจะเข้าถึงออกซิเจนและอาหาร ดังนั้นเนี่ย เราจำเป็นจะต้องมีโซนสำหรับผลิตอาหาร แล้วก็โซนสำหรับจัดการกับคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่ง ซึ่งก็คงจะต้องเป็นโซนตรงนี้ มันอาจจะต้องต่ำกว่านี้ อืม จริงๆแล้วตรงนี้มันเป็นหลุมดักคาร์บอนไดออกไซด์แบบธรรมชาติมากเลยนะ แต่ปัญหาคือมันมีห้องน้ำอยู่ด้วย อย่าลืมว่าเราจะต้องปลูกต้นเนี่ยอย่างน้อย สามต้นต่อหนึ่งคนก็คือเก้าต้น สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แบบนี้ครับ เก้าต้น ซึ่งเราจะต้องดักคาร์บอนไดออกไซด์ทั้งหมด เพราะฉะนั้นผมจะต้อง reshape ตัวหน้าตาของ colony เราใหม่ทั้งหมด โดยที่เราต้องเก็บต้นไม้พวกนี้ไว้ด้วย เพราะต้นไม้ต้นนี้จะเป็นแหล่งผลิตที่สำคัญมากๆของเรา ถ้าดูจากการขังของคาร์บอนไดออกไซด์ในตอนนี้นะ ผมมองว่าเราเราอาจจะต้องยอมเสียสละพื้นที่บริเวณใต้นี้ เพื่อทำโซนสำหรับดักคาร์บอนไดออกไซด์ไว้ตรงนี้ ต้องต้องยอมสละ แปลว่าผมจะต้องย้าย generator ยังไงล่ะ ย้ายลงมาเฉยๆก็ได้มั้ง อ้าวผมปลูกผิดต้น ตายละ ไปหมดแล้วครับ เพื่อเป็นการเก็บรักษาตัวมิมิก้าไว้ ผมจะต้องปลูกมันครับ ร้อยหนึ่งถ่าย หนึ่งร้อยหนึ่งถ่ายครับตรงนี้ โอ้โอผมวางประตูตรงนี้ไม่ได้ มันชิดอันนี้เกินไป ได้นี่นะ เพราะว่ามัน กิ่งมันออกงอกแค่ห้าต้นอยู่แล้วครับเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้อยู่ อืม น้ำ Pollute Water นี่ก็น่าสนใจนะ โอเค ตอนนี้เนี่ยเรามีแหล่งผลิตออกซิเจนละ คือผมต้องพยายามกระจายต้น oxyfern เนี่ยไปตามจุดที่จะมี คาร์บอนไดออกไซด์ขังอยู่พวกนี้ครับ เพื่อให้มันผลิต โอเค เรามาดูกันว่า ขอของดีๆหน่อย ผมขอ save and load ได้ไหม <laughs> เป็นของแล้วท้อ โอ้โห วันที่หกทั้งที ไม่ให้อะไรดีๆเราเลย เหลือได้เชื่อ ว่าผมต้อง save and load สักหน่อย มัน อย่างน้อยขอขออะไรติดมือดีๆสักหน่อยแล้วกันนะ อ่าโหลดทีเดียวพอโหลดทีเดียวพอ โอ้โห แต่ไม่มี overgrowth ครับ แล้วเราก็ ทำอะไร ไม่ได้ <laughs> คือเอาเนื้อมากินก็ไม่ได้ไม่มี smoker ไม่มีพีช ไม่มีอะไรเลย ไม่มีเถาวัลย์ ไม่มี ไม่มีอันนี้ อันนี้ไม่มีอุณหภูมิที่เหมาะสม อ่าอีกทีอีกทีอีกที ผมขออะไรดีๆติดไม้ติดมือหน่อยเถอะ อ่าอย่างน้อย อย่างน้อยได้ออกซิเจนไม่นะเดี๋ยวถ้าหาว่าโกงเกิน อย่างน้อยได้ออกซิเจนมาก็ก็โอเค โอเคเรา ต้องการอาหารชั่วคราวครับหลังจนกว่าพิบของผมจะ เติบโตกว่านี้ จนกว่า farm พิบของผมมันจะเสร็จงั้นผมจะต้องการอาหารก่อนชั่วคราว สักระยะหนึ่ง โอเคตอนนี้ แน่นอนครับแหล่งอาหารของเราพิบ farm แล้วมาดูเทคโนโลยีที่ สำคัญสำคัญระหว่างทางหน่อยไหม ถ้าถามผมนะตอนเนี้ย เท่าที่ผมมองเนี่ยถ้าเราทำ auto เนี่ยตรงนี้ก็ค่อนข้างสำคัญ หรือจะเป็นระบบไฟฟ้าก็ค่อนข้างสำคัญ อืม นี่แล้วกัน ดินเรามีเยอะเราวิจัยอะไรที่มัน ใช้งานได้ไปก่อน โอเคครับแน่นอนว่ามันจะต้อง เกิน ผมจะต้องวางบล็อกเพิ่ม โอ้โหเราจะวางบล็อกตรงไหนดีโอเคผมเปลี่ยนใจละ เมื่อกี้เราหนึ่งร้อยหกใช่ไหมผมว่าผมเปลี่ยนเป็น farm tile เพื่อให้มันกินบล็อกซะ นี่จะเป็นหนึ่งสองสามตอนนี้มีมีเท่าไหร่ ร้อยหนึ่ง ประมาณห้า tile เพื่อ relocate อันนี้มานี่ แล้วก็เปลี่ยนอันนี้ให้เป็น ไม่ได้เปลี่ยนอันนี้เป็น farm tile ปุ๊บเดี๋ยว มันจะดัก ตัวไอ้นี่เรา อืมน่าต้อง น่าจะต้องเอ่อเอาบล็อก ไปวางไว้ตรงนี้อ่ะถึงไหม โอเคน่าจะถึง จากนั้นเราจะจิ้มให้แฟรงกี้เนี่ยทำ farm ได้คนเดียวทำไมต้องเป็นแฟรงกี้เพราะว่าแฟรงกี้มี skill farm ค่อนข้างสูงครับเท่าที่ ดูในตอนนี้นะก็คือแฟรงกี้เนี่ยเขาเรียกว่า agriculture ของเขาเนี่ยนำโด่งมาเลยที่บวกเจ็ดทำให้เรามีโอกาสได้ seed เพิ่มขึ้นครับ อ่ะวางไม่ได้ ติดกิ่งครับ อ้าวแต่พิบผมปลูกได้อย่างนั้นเหรอ ทีนี้เนี่ยพอเราได้แบบนี้แล้วเนี่ยขั้นตอนถัดไปก็ไม่ยากครับ เพียงแค่เราจะต้องหาวิธีผลิตน้ำให้ได้ซึ่งหนึ่งในวิธีผลิตน้ำที่ง่ายที่สุดแต่ต้องใช้ทราย ซึ่งเคผมไม่มีทราย อืม วิธีในการผลิตน้ำ ผลิตน้ำยังไงดีผลิตน้ำยังไงดี อืม ผมว่าผมจะเอาพิบตัวที่แก่ที่สุดมาไว้ที่นี่ เพื่อให้มันขยายพันธุ์เมล็ดอาบอก่อน พัฟเอก ไม่มีประโยชน์เลย อืม เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิม ผมขออะไรที่มัน ขออะไรติดไม้ติดมือมาสักหน่อยนะ ใน care package <laughs> ถามจริง ล้อกันเล่นไหมเนี่ย พับเล็ต โอเคครับ อาหาร ยังดี ขออะไรมาที่มันจับต้องได้หน่อยเถอะ ทำการเก็บเมล็ดทั้งหมดมา เดี๋ยวจากนั้นเราจะปลูกเป็นอาบอทีกัน ตรงนี้กับตรงนี้ แล้วก็ทำ farm พิบเพิ่มอีกหนึ่ง farm พิบหนึ่งตัวเนี่ยสามารถผลิตดินได้สิบกิโล เพราะฉะนั้นตัว mealwood ของเราเนี่ยต้องการดินประมาณสิบกิโล นั่นหมายความว่าหนึ่งตัวเนี่ยสามารถเลี้ยง พิบหนึ่งตัวสามารถปลูก mealwood ได้สองต้น ทีนี้ด้วยตรรกะเดียวกันเนี่ย ผมก็รู้สึกว่าถ้าอย่างนั้นน่ะเราเลี้ยงพิบทั้งหมดสิบหกตัว เพื่อที่เราจะได้มีดินสำหรับ ปลูกต้นมิลวูดเพื่อเป็นอาหารในช่วงต้นเกมได้ ก็น่าจะดีครับ ในช่วงระหว่างที่เราต้องการเวลาสำหรับพัฒนาเทคโนโลยีของเรา ผมว่าน่าจะ work ก็น่าจะคุ้ม โอเค ตอนนี้ตัวพิบผมปลูกต้นอาบอที เรียบร้อย ตรงนี้มีเท่าไหร่ เก้าสิบสาม ทาย เก้าสิบสี่ ผมไม่อยากขุดดินเพิ่มเลยอะ เผื่อแบบ มันตรงนี้เผื่อมันเอาไปทำ farm ได้ เอาตรงนี้แล้วกัน เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า เก้าสิบหก พอดีครับ ไม่ ไม่ต้องขุดก็ได้ ย้าย เพียงแค่ย้ายประตูนี้มาตรงนี้ โอเค easy ครับ easy เทคโนโลยีถัดไปที่เราจะขาดไม่ได้เลยน่าจะเป็น incubator ครับ Copper Meteor Salami Ice Meteor น่าสนใจ ผมอยากขุดตรงนี้มากเลย เห็นแล้วแบบหมั่นเคี้ยว <laughs> เห็นแล้วหมั่นเคี้ยวอ่ะตรงเนี้ย เราน่าต้องใช้น้ำแบบมหาศาล ผมเกรงว่าเราจะทำเครื่องนี้ไม่ได้ เพราะว่าเนี่ย มันใช้น้ำเยอะมากเลยอะ เราต้องหา แหล่งผลิตน้ำ ที่ยั่งยืน ให้ได้ เพราะว่าถ้าน้ำตรงนี้ผมหมดโดยที่ผมไม่มีแหล่งผลิตน้ำเพิ่มเติมเนี่ย ผม game over ครับ ถึงแม้ว่าเราจะมีอาหารพร้อมมีอะไรพร้อมก็ตาม แต่ถ้าเราเพิ่มจำนวนน้ำไม่ได้เนี่ย เราก็คือจบ อยู่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าเครื่องกรองน้ำสำคัญที่สุด เรามีน้ำแค่นี้เราต้องใช้ <laughs> เราต้องใช้สอยอย่างประหยัด มากๆ ขอน้ำหน่อย โอ้โห ผมไม่ได้โกงนะ ผมบอกไว้ก่อน ผมบอกไว้ก่อน ผมไม่ได้โกง <laughs> เดี๋ยวจะเอาผม เฮ้ย พี่โกงหรือเปล่า ไม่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  ผมดักคอก่อนเลย ผมไม่ได้โกงนะอันนี้ ขอน้ำปุ๊บได้น้ำจริง โอเค เรา ได้อยู่ เรามีน้ำพอสำหรับวิจัยไปอีกสองวัน ซึ่งเราก็ประหยัดน้ำไปได้หน่อยนึง ผมว่าผมต้องทำห้องน้ำก่อน เพราะว่าน่าจะเป็นแหล่งผลิตน้ำเดียวของเราตอนนี้ แต่ปัญหาก็คือ ต่อให้เรามีแหล่งผลิตน้ำโดยใช้ห้องน้ำเนี่ย มันไม่พอแน่ๆ เพราะตอนนี้เรามีออกซิเฟิร์นทำงานอยู่ทั้งหมด เก้า ต้น แต่ละต้นใช้น้ำประมาณ สิบเก้า กิโลต่อหนึ่ง cycle นั่นหมายความว่า สิบเก้าคูณเก้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กิโลต่อ cycle น้ำในตอนนี้ที่ถูกใช้ไปเนี่ยคือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กิโลต่อ cycle ครับ นั่นหมายความว่าไม่ว่ายังไงก็ตามเราไม่มีทางเลย ที่ ที่จะ คือน้ำในวันนี้หมดปุ๊บ ตายเรียบร้อย ไม่มีทางรอด เพราะฉะนั้น ทางเลือกที่ถูกต้องของเราเนี่ยก็คือเราจะต้องผลิต เอทานอล จากนั้นเอาเอทานอลไปไปปั่นไฟครับ ซึ่งซึ่งผมก็จะต้องการทั้งหมด ประมาณสัก สองอันไหมก็คือเครื่องปั่นไฟตัวนี้ Petroleum Generator แล้วก็เป็น Ethanol Distillator ครับ โอเคตอนนี้ก็ไม่มีอะไรครับ รอวิจัย ชิวๆบน <sighs> รู้สึกว่าทำไมทำไมผมต้องมาทรมานตัวเอง กับอะไรแบบนี้เลย <laughs> เอามา คนดูอยากเห็นว่าผม จะเก่งสักแค่ไหนใช่ไหมล่ะ ท้าทายความสามารถได้ดิผมว่ารับคำท้าอยู่แล้ว บ้าจี้ซะด้วยเรา เอาตัวเองมาทรมานแท้ๆ โอเคมาถึงตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมต้องเคลียร์พื้นที่ แล้วก็เราเกือบมีปัญหากับออกซิเจนนิดหน่อย แต่ว่าสถานการณ์ดีขึ้นละ ดูจากตรงตรงนี้ ไม่น่ามีปัญหาอะไรไปสักระยะ ผมแค่ต้องลงมาเอาต้นนี้มาเพิ่มอีกต้นหนึ่ง เพื่อผลิตออกซิเจนเพิ่มเติมครับ ว่าต้นนี้มันไม่ผลิต เห็นไหม ต้นนี้มันไม่ค่อยผลิต เราต้องจัดระบบใหม่ตรงนี้ใหม่ทั้งหมดเลย แล้วผมก็ต้องย้ายบ่อน้ำไปอยู่ที่อื่นด้วย เพื่อให้มัน ง่ายในการผลิตออกซิเจน ตอนนี้แหล่งน้ำเราอ่ะมันยากมาก